เรื่องลับๆที่คุณอาจจะยังไม่รู้ของเซนอิงโทจิหรือว่าฟูชิงุโระโทจิปะป๋าของฟูชิงุโระเมงูมินั่นเองครับก่อนอื่นขออธิบายก่อนครับว่าทำไมถึงเรียกชื่อเขาคนนี้ได้สองอย่างครับคือจะเรียกว่าเซนอิงโทจิก็ได้นะหรือจะเรียกว่าฟูชิงุโระโทจิก็ได้ครับคือเดิมทีเนี่ยเขาก็เป็นคนจากตระกูลเซนอิงนี่แหละครับเท่ากับว่าแรกเริ่มเดิมทีนะครับเขาเกิดในตระกูลเซนอิงชื่อจริงๆของเขาก็คือเซนอิงโทจินั่นแหละครับแต่ว่าในภายหลังเขาได้ออกจากตระกูลเซนอิงแล้วก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงบ้านอื่นเป็นเขยที่แต่งเข้าบ้านครับเขาก็เลยมีการเปลี่ยนไปใช้นามสกุลภรรยานั่นเองครับซึ่งนามสกุลของภรรยาคนนั้นเนี่ยมีชื่อนามสกุลว่าฟูชิงุโระครับทำให้ในช่วงหลังเนี่ยเขาจึงเรียกตัวเองว่าฟูชิงุโระโทจินั่นเองครับก็แน่นอนครับว่าภรรยาของเขาคนนั้นเนี่ยครับก็เป็นแม่ของเมงูมินั่นเองครับก็เป็นคนที่โทจิรักมากๆนะงานอดิเรกของโทจิคือการเล่นการพนันครับอันนี้คือแบบชัดเจนมากๆครับต่อให้ไม่มีการเปิดเผยในแฟนบุ๊กเราก็น่าจะพอเดากันได้แล้วครับว่าเจ้านี่เนี่ยมันชอบเล่นการพนันมันติดการพนันแบบสุดๆเลยนะอาหารจานโปรดของเขาก็คือเขาชอบอาหารประเภทเนื้อแล้วก็เครื่องในครับส่วนสิ่งที่เขาไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เนี่ยก็คือแอลกอฮอล์ครับคือไม่ใช่ว่าดื่มแอลกอฮอล์ไม่เป็นครับคือไอ้เจ้านี่เนี่ยมันดื่มแล้วมันไม่เมานะครับผม <laughs> ดื่มแล้วไม่เมาไม่รู้ว่าจะดื่มไปทำไมไม่ดื่มแม่งเลยแล้วกันนะคือเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับคือคนดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยดื่มเพราะอยากเมานะครับผม และเจ้านี่ครับคือเป็นประเภทที่แบบดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เมานะเออก็เลยไม่ค่อยนิยมชมชอบกับการดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไปซะอย่างนั้นครับอะไรที่ทำให้คนอย่างเขาเครียดได้ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่อย่างใดครับเรื่องของตระกูลเซนอิงนั่นแหละครับคือเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับตระกูลตัวเองแล้วก็มีปัญหากับตระกูลตัวเองอย่างมากนะครับรู้หรือไม่ครับว่าโทจินั้นไม่เคยพบเจอทั้งมาคิและไมมาก่อนครับรู้หรือไม่ครับว่าตัวโทจิเนี่ยถึงแม้ว่าจะเก่งแข็งแกร่งระดับนี้แต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีลำดับขั้นครับเพราะว่าในโลกของสายเวทนั้นพวกเขาจะไม่ให้ความสนใจกับคนที่ไม่ได้มีความสามารถด้านการใช้คุณไสยนั่นเองครับต่อให้ตัวโทจิเองเนี่ยจะมีพรสวรรค์มีความสามารถด้านร่างกายที่สูงส่งกันสักขนาดนี้ครับตัวโทจินั้นก็จะไม่ได้มีการจัดอันดับความเก่งหรือจัดอันดับคุณไสยแต่อย่างใดครับคือมันจะต่างกับคนที่มีความสามารถในการใช้อาคมใช้ไสยเวทอะไรกันไปครับคือคนพวกนั้นเนี่ยก็จะมีการจัดอันดับนะครับว่าอ่ะเป็นผู้ใช้ไสยเวทระดับพิเศษระดับหนึ่งหรือระดับสองอะไรก็ว่าไปครับแต่หน้าโทจิเนี่ยไม่มีอันดับอะไรกับเขาเลยนะตัวโทจิเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีเงินสักเท่าไหร่ครับแต่ในตอนที่เขาออกมาจากตระกูลเซนอิงนั้นเขาได้เครื่องมือไสยเวทอันนึงติดตัวมาด้วยครับเป็นเครื่องมือไสยเวทที่มีราคาแพงอย่างมากเลยครับเพราะดาบอันนี้เนี่ยมีการระบุในมังงะครับว่ามีมูลค่าสูงถึงห้าร้อยล้านเยนเลยทีเดียวเชียวครับ แม่งโคตรแพงยังดีนะที่เขาเนี่ยต่อให้ติดการพนันแค่ไหนยากดีมีจนหรือขาดแคลนเงินแค่ไหนเนี่ยเขาก็ยังอุตส่าห์เก็บดาบนี้เอาไว้นะครับดีนะที่ไม่เอาดาบนี้ไปขายนะ เออมันยังพอแยกแยะออกนะครับว่าดาบอันนี้เนี่ยเป็นอาวุธเนี่ยเป็นเครื่องมือทำมาหากินอะไรประมาณนั้นนะก็นั่นแหละครับผมด้วยการที่เขารับงานในการสังหารผู้ใช้เวทมาคนแล้วคนเล่านะครับอาวุธชนิดนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในการดำเนินชีวิตในการดำรงชีวิตของเขาเลยล่ะครับโทจิควบคุมวิญญาณคำสาปตัวนี้ได้ยังไงโทจิกับวิญญาณคำสาปคลังอาวุธของเขามีความสัมพันธ์กันในฐานะนายกับบ่าวและถามว่าโทจิทำได้ยังไงก็คือฝึกเอาครับโทจินั้นฝึกวิญญาณคำสาปแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนกับการฝึกสัตว์เลี้ยงนะครับถึงทำให้วิญญาณคำสาปตัวนี้เนี่ยเชื่องแล้วก็กลายเป็นบ่าวของโทจิอย่างสมบูรณ์แบบอย่างที่เห็นนะครับด้วยความที่โทจิไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ครับเขาก็จะมีนิสัยแบบคล้ายๆแมงดายังไงอย่างนั้นเลยนะเขาเนี่ยก็จะไปอยู่ตามบ้านผู้หญิงไปเรื่อยๆครับแต่ว่าพอที่เขาทำงานแล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่มาเนี่ยเขาก็จะใช้เงินจากการทำงานเนี่ยแวบเดียวหายหมดวับไปกับตาเลยครับจนในท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นแมงดาอีกครั้งหนึ่งครับไปอยู่กับผู้หญิงไปเกาะผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับได้เงินมาใช้ไปเกาะผู้หญิงได้เงินมาใช้แล้วก็ไปเกาะผู้หญิงนะในตอนที่เขาออกจากตระกูลเซนอิงนับว่าเขาเนี่ยเสียผู้เสียคนอย่างมากเลยครับแต่เขาเองเนี่ยก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นมีความอ่อนโยนมากขึ้นในตอนที่เขาเนี่ยมาพบกับแม่ของเมงูมินั่นเองครับนับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเยียวยาจิตใจโทจิได้ดีอย่างมากครับแต่หลังจากที่เมงูมิเกิดขึ้นมากลับกลายเป็นว่าคนรักของเขาก็ตายหลังจากนั้นไม่นานครับทำให้โทจิเนี่ยกลับมาใจแตกเสียผู้เสียคนอีกครั้งหนึ่งครับรู้ไหมครับว่าต่อให้เขาไม่มีเครื่องมือใส่เวทเขาก็สามารถต่อสู้กับผู้ใช้วิชาได้อย่างดีเลยทีเดียวครับแต่ด้วยการที่เขาไม่สามารถปัดเป่าวิญญาณคำสาปได้ทำให้ตระกูลเซนอิงนั้นไม่ได้ยอมรับในตัวเขาสักเท่าไหร่ครับเขาเองเนี่ยก็ได้รับการปฏิบัติที่แย่มากๆจากตระกูลเซนอิงอีกด้วยครับปิดท้ายด้วยข้อมูลส่วนตัวเขาเท่าที่มีการเปิดเผยออกมาในแฟนบุ๊กวันเกิดของเขาก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยทีเดียวเชียวนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้ของเซนอิงโทจิหรือว่าฟูชิงุโระโทจินั่นเองครับก็ถ้าชอบแล้วก็ถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ